เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
วันนี้สูงสุดนะคะไทยป่วยโควิด สิบเก้า อีก เจ็ดพันห้าสิบแปด รายตายพุ่งไป เจ็ดสิบห้า รายศูนย์ข้อมูลโควิด สิบเก้า เปิดเผยรายงานล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ของประเทศไทยค่ะประจำวันพฤหัสบดีที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ เจ็ดพันห้าสิบแปด รายค่ะซึ่งเป็นผู้ป่วยจำนวนรายวันที่สูงสุดอีกครั้งโดยแบ่งเป็นผู้ติดเชื้อทั่วไป หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ รายแบ่งเป็นผู้ติดเชื้อในเรือนจำ หกสิบแปด รายทำให้มีผู้ป่วยสะสมไป สามแสนแปดพันสองร้อยสามสิบ รายแล้วค่ะสะสมเฉพาะตั้งแต่ หนึ่ง เมษายนที่ผ่านมา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสามร้อยหกสิบเจ็ด รายและวันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมอีก เจ็ดสิบห้า รายค่ะรวมผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ไปแล้ว สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง รายค่ะขณะเดียวกันวันนี้ก็มีผู้ป่วยรักษาหายกลับบ้านได้ สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด รายนะคะรวมหายป่วยไปแล้ว สองแสนสามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า รายค่ะขณะที่นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ถึงความคืบหน้าการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้กับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ในพื้นที่กรุงเทพมหานครว่าล่าสุดเป็นไปตามเป้าหมายที่ได้รับการจัดสรรวัคซีนจากรัฐบาลซึ่งภาพรวมทั้ง สี่สิบห้า จุดฉีดวัคซีนให้กับผู้ประกันตนไปแล้ว ห้าแสนเก้าหมื่นสามพันสามร้อยสิบสาม รายค่ะขณะเดียวกันวันนี้กระทรวงแรงงานจะ kick off เปิดศูนย์ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้กับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ในจังหวัดชลบุรีเป็นวันแรกโดยที่ตั้งศูนย์ฉีดวัคซีนในชลบุรีจะมีทั้งหมด สี่ แห่งค่ะได้แต่ได้แก่อมตะคาสเซิลเซ็นทรัลชลบุรีแปซิฟิกพาร์คศรีราชาและเซ็นทรัลมารีนาพัทยาโดยจะให้เฉพาะผู้ประกันตนที่ลงทะเบียนผ่านระบบ e-service เท่านั้นค่ะไม่รับการ walk-in ส่วนโฆษกกทมก็มั่นใจศูนย์พักคอยแก้ปัญหารอคิวรักษาเตียงขาดแคลนได้ ร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองโฆษกกรุงเทพมหานครเปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ค่ะถึงการเปิดศูนย์พักคอยในพื้นที่กรุงเทพมหานครว่าขณะนี้ได้เปิดศูนย์พักคอยสำหรับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่รอเตียงแล้วจำนวน ห้า แห่งที่พร้อมให้บริการซึ่งศูนย์พักคอยที่วัดสะพานจะเป็นศูนย์ต้นแบบเปิดให้บริการแล้วยังไม่พบปัญหาอะไรส่วนศูนย์พักคอยบางแคก็เริ่มรับผู้ป่วยแล้วแต่ศูนย์พักคอยอาจจะยังเปิดให้บริการได้ไม่เต็มที่คาดว่าใช้เวลาอีกประมาณ สองถึงสาม วันน่าจะมีความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะรองรับผู้ป่วยซึ่งเดิมทีกำหนดรองรับผู้ป่วยไว้ที่ สองพันห้าร้อยหกสิบ รายและอาจเพิ่มการรองรับเป็น สามพัน รายอีกทั้งการเปิดให้บริการศูนย์พักคอยจะช่วยลดรอยต่อระหว่างผู้ป่วยที่รอเตียงได้ทั้งนี้มาถามว่าผู้ป่วยจะใช้เวลาอยู่ที่ศูนย์พักคอยนานแค่ไหนเพื่อรอเตียงร้อยตำรวจเอกพงศกรก็กล่าวว่าในหลักการแล้วก็อยากให้ผู้ป่วยเข้ารับการรักษาในทันทีค่ะโดยไม่ต้องผ่านศูนย์พักคอยแต่เมื่อจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นจำนวนเตียงรองรับผู้ป่วยก็น้อยลงจำเป็นต้องใช้ศูนย์พักคอยเพื่อให้การช่วยเหลือผู้ป่วยในเบื้องต้นไปก่อนปิดท้ายกันที่สภาพอากาศค่ะกรมอุตุนิยมวิทยาเผยไทยมีฝนเพิ่มมากขึ้นนะคะเหนืออีสานกลางตะวันออกและใต้ฝนตกหนัก กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าค่ะ ประเทศไทยฝนเพิ่มมากขึ้นกับฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งบริเวณภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก และก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกสะสม สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนค่ะ คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะคะ กรุงเทพมหานครปริมณฑลค่ะ วันนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่กับฝนตกหนักในบางแห่ง วันนี้อุณหภูมิต่ำสุดค่ะ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส และอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ จบการเสนอข่าว แปดนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.